ครับพี่น้อง มื้อนี้มนต์เสน่ห์บ้านนอกพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ มีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา และก็มาเบิ่งเรื่องการใช้ยา <coughs> ฆ่าหญ้าเนาะพี่น้อง <coughs> ใช้ยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ พี่น้องสิบ่เคยได้ยินนะครับ บ่ได้ยินจักเทื่อดอกผมว่านะครับ การใช้ยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมนะครับ ในไร่นานะครับ ว่าสิเป็นแบบใด ก็คือพี่น้องเห็นนะครับ คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ว่ามันมีผลแบบใดนะครับ แต่ก่อนตอนผมใช้เนาะ บังเอิญว่าผมบ่ได้ถ่ายรูปไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้อัดเป็นคลิปไว้นะครับ ตอนใช้ตอนแรก ผมว่าสิบ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้อง แดงเบิดนะครับ แดงเบิดไฮ่เบิดนา แต่ว่าตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ เริ่มกำลังฟื้นนะครับ หญ้าก็ถือว่าเบาบางไปนะครับ ถ้าบ่ฉีดยานี่บ่เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง บ่ฉีดยาบ่เป็นแบบนี้เลย มีแต่หญ้าล้วนๆ นะครับ นี่นะครับ หญ้าล้วนๆ เลย เพราะว่าปีนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะครับ ฝนน้อยปีนี้ บ่มีน้ำขังเลยนะครับ ตั้งแต่หว่านข้าวมาเนี่ยบ่มีน้ำขังเลย เพิ่งมามีน้ำขังมาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ ฝนตกแฮงอยู่มื้อสองมื้อแล้วกับ ตอนนี้ก็หายไปอีกแล้ว ฝนนะครับ ตกแต่แค่พอชุ่มนะครับ ฝนปีนี้ ตกแค่พอชุ่ม คือนาผมนี่ แต่ก่อนนี่ใช้ยาฆ่าหญ้ามารอบหนึ่งนะครับ ยาฆ่าหญ้าในนาข้าวใช้มารอบหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าบ่ตายนะครับ ปกติการใช้ยาฆ่าหญ้านี่มันก็ตายอยู่ถ้าดินชุ่มนะครับ สมมุติว่ายาอิหยังหมาแดงเคอรี่เขาเจ้าว่าเนาะ เอามาใช้เนี่ย มันตายนะครับ ถ้าดินชุ่มนะครับ ถ้าดินชุ่มหรือมีน้ำขังบ้างนะครับ แต่ว่านี่บ่ตายเลยนะครับ พี่น้อง บ่ตายเลย ใช้ปีนี้บ่ตายเลยนะครับ ผมเฮ็ดอะไรก็บ่ได้กินนะครับ ผมคิดว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ได้กินแน่นอน ตัดสินใจใช้ยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมเลยนะครับ ปีนี้ แต่ว่าก่อนที่ใช้นะครับ ผมก็มีประสบการณ์ลองมาแล้วนะครับ ผมลองมาแล้ว 2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ แต่การใช้ยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมนี่ แต่ก่อนใช้แต่ตอนมันมีน้ำนะครับ มีน้ำขังเข้าแล้วผมค่อยใช้ บ่ค่อยมีผลต่อข้าวนะครับ อาจจะมีบ้าง แต่ก็บ่รุนแรงถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้ตัดสินใจใช้แบบบ่มีน้ำเลยนะครับ เพราะว่ารอบ่ไหว มัน เนี่ย พี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ยที่บ่โดนยาฆ่าหญ้านะครับ นี่เป็นหญ้าล้วนๆ นะครับ หญ้าล้วนๆ เลยนะครับ ช่วงนี้บ่ถืกยาเนี่ย บ่ถืกยาฆ่าหญ้านี่ แต่หญ้าขึ้นมาล้วนๆ แทบสิบ่มีต้นข้าวเลยนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็บ่ได้กินนะ ถ้าปล่อยไว้เฮ็ดใดก็บ่ได้กินนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ตายเป็นตายผมว่า เหลือเท่าไหร่ก็เอา นี่ครับ นาข้างๆ นาข้างๆ ครับ เนี่ย เป็นเบิดเลยนะครับ ปีนี้บ่มีน้ำนะครับ นี่หญ้าล้วนๆ นะครับ นี่ถ้าเอารถมาเกี่ยวนี่ ผมว่านี่ได้แต่หญ้านะครับ บ่มีข้าวเลยนี่ แต่ถ้าเอาคนมาเล็มเอานี่ก็จักสิได้ส่ำใดนะครับ เป็นทั้งทุ่งเลยนะครับ 4 5 6 ไร่เนี่ยครับ เนี่ย นาติดกันนะครับ นาญาติผมนี่แหละ กลับมาเบิ่งของผมนะครับ เนี่ย มาให้เนี่ย เนี่ยครับ ส่วนที่เจอยาแรงเกินไปเนาะ ก็แดงไปเลยนะครับ แดงไปเลย ฟื้นบ่ทันนะครับ ฟื้นบ่ทัน อาจจะฟื้นแต่ก็ฟื้นบ่ทันนะ ฟื้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็บ่กล้าบอกพี่น้องทำตามเนาะ นอกจากว่าพี่น้องก็จะไปทดสอบ เรียนรู้ไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เรียนรู้มาแล้วนะครับ ลองทดสอบมาแล้ว ทดสอบมาแล้ว 2-3 ปีนะครับ แต่ว่าทุกปีก็มีน้ำขัง คนแถวบ้านเนี่ยบ่เชื่อนะครับ บ่เชื่อ ก็ลองมาแล้ว เขาเจ้าก็ลอง ผมบอกไปก็ลองเบิ่ง แต่ก็บางคนก็ลองไปแล้วก็ถอดใจนะครับ ถอดใจก็บ่กล้าคือกัน ก็ให้พี่น้องไปเบิ่งไปนำกันนะครับ เบิ่งไปนำกันนี่ นี่ความเสียหายที่เวลาข้าวแก่แล้วนะครับ ข้าวแก่แล้วค่อยมาฉีดนี่ ข้าวมันสูงแล้ว มันเกิดข้อแล้วนี่ เกิดข้อแล้วนี่ มันสิเสียหายนะครับ ส่วนที่ยังบ่เกิดข้อก็ขึ้นมาใหม่ แตกกกแตกกอใหม่คือเก่าเนี่ยครับ แต่อันนี้มันเป็นข้าวดอเนาะ ข้าวเบานะครับ อายุมันสั้น ตอนนี้หั้นกลมแล้วนะครับ ส่วนที่บ่ได้ฉีดยามันค่อนข้างสิกลมแล้ว ใกล้สิมานแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนที่กำลังฟื้นยานี่ ยังแตกกกแตกกออยู่นะครับ เอาประสบการณ์มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ น้ำบ่มีนะครับ ปีนี้ โอ้ บ่น่าเชื่อนะครับ อยู่มาหลายปี บ่น่าเชื่อว่าปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับ แถวบ้านผม จังหวัดนครพนมนะครับ ว่าสิบ่มีน้ำ แต่ว่านาลุ่มนานั้นก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็ถือว่ามีน้ำปกติ แต่นาดอนนาโนนนี่มีปัญหาหลายนะครับ เนี่ย นาติดกันครับพี่น้อง นี่ นาติดกันพี่น้องเบิ่งเอาครับ หญ้าล้วนๆ นะครับ บ่มีข้าวเลย นี่พี่น้อง นี่ครับ ส่วนที่ยาผมฉีด ฉีดทั้งคะน้า ทั้งคะน้าทั้งข้าวนะครับ ไปพร้อมกันเลย เนี่ย ส่วนนาติดกันที่ยาปลิวมาถึงนะครับ ข้าวยังเหลืออยู่นะครับ ข้าวยังเหลือ แต่ว่าออกไปจากนั้น <laughs> หญ้าล้วนๆ พี่น้อง หญ้าล้วนๆ เลยครับ ก็นำมาให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เป็นประสบการณ์เอา เนี่ยครับ นาผมมีข้าวอยู่นะครับ สังเกตว่าดอนใดที่บ่โดนยา กะหญ้าล้วนๆ เป็นหย่อมเป็นหย่อมคือกันนะครับ ตอนนี้กำลังกินปุ๋ยนะครับ กำลังกินปุ๋ย กำลังงาม ส่วนตอนนี้ลงไปโอเคนะครับ ถือว่าโอเค บ่ค่อยนั่นปานใดนะครับ บ่ค่อยเสียหายปานใด เพราะว่าแถวนี้ลงมานี่มีน้ำนะครับ มีน้ำแช่บ้าง เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างของนาเนาะ ก็ถือว่าบ่แพ้ยานะครับ บ่ตายย้อนยา ว่าเถาะ บ่ตายย้อนยาพี่น้อง แต่ว่าส่วนที่มันโนนอหลี โนนอหลีที่บ่มีน้ำอหลีเนี่ย ที่มันสลบสลายแล้วก็คิดว่าส่วนที่ ถืกยาเข้มๆ น่าสิฟื้นบ่ทันนะครับ น่าสิฟื้นบ่ทัน แต่ถ้าเทียบกันสองนาแล้วนะครับ เทียบกันสองนาแล้วนี่ ผมบ่ได้กินข้าวนะครับ บ่ได้กินข้าวดอก ถ้าผมบ่ทำแบบนี้นะครับพี่น้อง ถ้าผมบ่ฉีด ก็ถือว่ายังเห็นข้าวอยู่นี่ ก็ถือว่าผมตัดสินใจถูกแล้วนะครับ อันนี้ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ล้วนๆ นะครับ ประสบการณ์ล้วนๆ ลองมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมนะครับ ยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมเลย ฉีดในนาข้าวเลยนะครับ สังเกตว่ายังโอเคนะครับ ถือว่าโอเค แต่ส่วนที่ ถ้าพี่น้องอยากลองเนาะ สมมุติว่าพี่น้องอยากลองเนี่ย เป็นข้าวงันเนาะ บ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าข้าวงันนะครับ ใช้ข้าวงันเนี่ย ข้าว กข 6 ข้าวมะลิ 105 เนี่ย พวกนี้อายุเพิ่นยาวนะครับ อายุเพิ่นหลายเดือน เวลาเพิ่นฟื้นเนี่ยนะ เพิ่นมีเวลาฟื้นจากยาได้ดนนะครับ บ่ค่อยมีผลเสียหายหยังตัวนั้นนะครับ บ่ค่อยมีผลเสียหายหยัง แต่ว่าข้าวดอนี่อายุมันสั้นนะครับ มันก็เลยอยากมีปัญหาแหน่นะครับ เนี่ย เห็นข้าวส่ำนี้ก็ถือว่าผมดีใจแล้วนะครับ ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับ ดีกว่าบ่ใช้ยา เนี่ยถือว่าฟื้นขึ้นมาส่ำนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว ก็นำประสบการณ์มาให้พี่น้องฟังนะครับ เอาแค่นี้แหละครับ เพราะเป็นความรู้ ถือว่าเป็นความรู้ เบิ่งไปนำกันนะครับ ก็บ่ถือว่าแนะนำนะครับ ก็บ่ถือว่าแนะนำให้ใช้ ไผสิไปทดสอบทดลองก็แล้วแต่ความคิดความอันนั้นนะครับ ส่วนไผที่มีสูตรยาดีๆ นะครับ ที่ดีกว่าผมนะครับ และก็อาจสิบ่อันตราย ก็ลองคอมเมนต์มาเป็นประสบการณ์ร่วมกันนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เบิ่งมานำกันจนถึงขณะนี้ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ